สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับนะ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะ อยู่กับต้าเพชรยนต์นะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาแรกเลยนะคุณผู้ชม สาขาหนึ่งว้าว นี่ สาขาหนึ่งเสรีไทยเสรีไทย 68 นะ กับสต็อกรถแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นรถ SUV รถ PPV นะ หรือว่าจะเป็นรถเก๋งรถเกียร์อีโคคาร์นะ รถผู้บริหารมีหมดเลยนะฮะ ใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้ที่เสรีไทย 68 หรือจะไปที่สุวินทวงศ์ 46 หรือว่าเสรีไทย 95 ก็ได้นะคุณผู้ชม เราไปกันได้หมดเลยนะสามสาขานี้นะต้าไปหาพี่ๆได้ทุกสาขาเลย ใครที่สะดวกไปสาขาไหนเนาะคุณผู้ชมนะ มาเดี๋ยวผมพามาชมคันนี้ดีกว่านะครับนะ Revo2.4Entry นะครับนะ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะพี่นะ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition เลย แล้วจะบอกความพิเศษของเขานะรถปี 23 นะคุณผู้ชมแต่คันนี้ไมล์แค่ 30,000 โลเท่านั้นเองคุณผู้ชม 30,000 โลเฉลี่ยแล้ววิ่งต่อวันอยู่ประมาณสัก 40 กิโลเมตรนะคุณผู้ชม 40 กิโลต่อวันนะคุณผู้ชม เรียกว่าใช้งานแบบว่าน้อยมากๆนะคุณผู้ชม เหมือนไปรับไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไปทำงานแค่นั้นเองต่อวัน <laughs> อ่ะใครที่สนใจรถไมล์น้อยๆแบบนี้ก็ติดต่อตามมาได้เลยนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมพาดูแบบละเอียดดีกว่านะคุณผู้ชมอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะเริ่มที่ไฟหน้าก่อนเลย ไฟหน้าเป็นฮาโลเจน multi-reflector นะครับนะสวยๆแบบนี้เลย ตรงนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคุณผู้ชมนะตัวนี้เป็นตัว Entry ตัวเริ่มต้นอยู่นะครับนะกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะฮะโครเมียมแบบงานแบบสะท้อนอย่างเงี้ยเงาๆแบบนี้เลยนะโครเมียมสวยมากๆคุณผู้ชมนะแล้วเป็นสีดำตัดกับสีดำเงาแบบนี้เลยนะฮะป้ายทะเบียนคุณผู้ชมเราเปลี่ยนให้นะเดี๋ยวเป็นเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับอ่ะอันนี้ยังไม่ได้แบบว่าล้างนะคุณผู้ชมอาจจะเป็นฝุ่นเป็นอะไรนิดหน่อยนะเนี่ยเป็นฝุ่นเป็นอะไรนิดหน่อย แต่ไม่ต้องห่วงเลยนะคุณผู้ชม เรามีช่างนะอันนี้คือโซนช่างของเรานะคุณผู้ชมนะเรามีช่างอยู่ด้านหลังนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเก็บงานนะคุณผู้ชม เรื่องเบาะเรื่องสีถลอกนู่นนี่นั่นเราเก็บงานให้ละเอียดแน่นอนนะคุณผู้ชม ไม่ต้องห่วงเลยมาผมพามาดูล้อก่อนนะพามาดูล้อก่อน ยางตรงนี้เป็นยางมิชลินนะครับนะยางมิชลินปี 23นะผมให้ดูปีนะยางมิชลินปี 23ล้อขนาด 215 65 R16 นะยางขนาด 2 215 65 R16 ล้อขนาด 16 นิ้วนะเป็นของเดิมโตโยต้าเลยล้อแม็กเดิมโตโยต้าล้อหน้าเป็นดิสล้อหลังเป็นดรัมนะคุณผู้ชมคันนี้อ๋อใช้งานแบบว่าสะดวกสบายมากคุณผู้ชมนะล้อหน้าเป็นดิสล้อหลังเป็นดรัมเนี่ยคือแบบใช้งานได้ดีนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นดิสสี่ล้ออาจจะดีกว่า อาจจะเบรกได้กระชับกว่าเนาะคุณผู้ชม ต้องเรียกว่าตามการใช้งานเนาะคือถ้าเกิดว่าเป็นเบรกดรัมหลังหน้าดิสอย่างเงี้ยคือมันเหมาะแก่การบรรทุกด้วยนะคุณผู้ชมนะมันจะเบรกได้กระชับดีนะครับนะผมพาชมตัวแบบว่ารอบตัวรถก่อนนะ เห็นไหมความเงาความงามอย่างนี้เลยนะนี่ยังไม่ได้ล้างนะคุณผู้ชม นะแต่ถ้าคุณผู้ชมจองนะผมส่งให้ช่างเขาเช็ครอบคันละเอียดแล้วก็ล้างให้เลยนะคุณผู้ชมตัวนี้เป็นแบบ wide body นะ ก็คือ wide body จะเสริมตรงแก้มด้านข้างนี้ขึ้นมานะก็ เพื่อที่จะแบบเผื่อใครจะไปแต่งไปเปลี่ยนล้อนะล้อจะไม่ยื่นนะคุณผู้ชมไม่ผิดกฎหมายไม่ต้องห่วงเลยนะฮะไม่มีผิดกฎหมาย อ่ะ ผมพาชมภายในตัวรถนะ กระจกเดิมโตโยต้านะคุณผู้ชมนะตัวนี้กระจกมองข้างสีดำแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับนะกระจกด้านข้างนี่ก็เดิมโตโยต้าทั้ง4บานเลย นะครับนะอ่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ภายในก็ประมาณนี้เลยนะสีดำทั้งคันแบบนี้เลยคุณผู้ชม นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมแกะยางให้ชมดีกว่า นะครับนะแกะยางให้ชม ว่า โครงสร้างตัวรถเราเดิมโรงงานแบบ 100% ไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะ เรา รับประกันเรื่องโครงสร้างตัวรถนะครับนะไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย รับประกันโครงสร้างนะคุณผู้ชมเพราะว่าจัดซื้อเราตอนที่ซื้อรถเข้ามานะตอนที่รับเข้ามาเขามีการตรวจแล้วนะฮะตรวจก่อนเข้ามาไม่รับรถที่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาหรือว่ากลับสีกอไม้มานะคุณผู้ชมนะไม่ได้รับรถแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ย เป็นกลับสีกอไม้มาก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยใช้ได้เหมือนกันก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคุณผู้ชมแต่ว่าเพชรยนต์ของเรารักษาความมาตรฐานไว้ด้วยนะคุณผู้ชมไม่ได้ว่าอยากจะขายอย่างเดียวเนาะ อ่ะแผ่นเพจใหม่ๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมเห็นไหมจะเป็นขอบม่วงๆแบบนี้นะความใหม่ของเขานะอ่ะปี 2023 คุณผู้ชม อ่ะ ผมเก็บ ยางก่อน โอเคคุณผู้ชมเห็นไหม เสา ตัวคานตรงนี้นะคุณผู้ชมนะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขันการไขรอยขยับใดๆสักตัวเลยนะคุณผู้ชมนะคงความเดิมไว้แบบ 100% นะดูแลดีมากไมล์ก็น้อยนะเพราะว่าไมล์มันน้อยนั่นแหละเขาก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรเยอะนะคุณผู้ชม เรียกว่าสวยมากๆนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ฝาถังน้ำมันคุณผู้ชมนะ ไม่มีรอยถอดนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่า วงการรถนี่จะรู้เลยนะคนที่เล่นรถจะรู้เลยว่าเขาจะถอดตัวฝาถังน้ำมันเนี่ย ถ้าเคยกลับสีมานะเขาจะถอดตัวฝาถังน้ำมันเนี่ยไปให้ร้านสีเขาเทียบสีให้อีกทีนึงนะแต่อันนี้ยังไม่เคยถอดมาเลยนะสติกเกอร์ Z Edition ยังอยู่นะคุณผู้ชมอ่ะให้ดูสันเหลี่ยมตัวรถนะไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรักยิ้มใดๆเลยนะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่า มีเนี่ย ผมเวลาถ้าสมมติว่าลูกค้าจองมาใช่ไหมผมก็จะเดินตรวจรอบคันก่อนละเดินตรวจรอบๆถ้าเกิดว่าเจอรอยบุบรอยบุ๋มรอยรักยิ้มตรงนี้มีรอยขีดรอยข่วนรอยขนแมวนะผมก็จะ แบบ โฟกัสตรงนี้ไว้เลยแล้วก็จะบอกช่างเลยว่าตรงนี้เป็นอย่างนี้ตรงนี้เป็นแบบนี้แจ้งเป็นจุดๆไปเลยนะ เรียกว่าถ้าคุณผู้ชม จองที่ผมซื้อที่ผมนะ วันรับรถก็คือรับรถเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคุณผู้ชม รับเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยสภาพ เก็บด้านในเก็บด้านนอกให้หมดนะคุณผู้ชมอ่ะดูตัวแม็กไลเนอร์นะครับ ดำสนิทดำเงาๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคุณผู้ชมนะ มันอาจจะเป็นฝุ่นเป็นอะไรนิดหน่อยนะฮะอ่ะฝาท้ายผมให้ดูนะ ไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มลักยิ้มได้ๆนะคุณผู้ชมนะโลโก้อยู่ครบนะ Hilux แล้วก็ Hilux Revo ไฟเบรกดวงที่ 3 นะ อยู่เหมือนเดิมไม่มีร่องรอยการชนการขีดการข่วนใดๆนะ ของเดิมโตโยต้าแบบนี้เลยนะ มือจับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะ ใช้งานง่ายนะคุณผู้ชม กันชนหลังเรามีมาให้แล้วนะ มีกันชนหลังมาให้กันชนเดิมๆ จากโรงงานเลยนะคุณผู้ชม สันเหลี่ยมตัวรถนะ ไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มลักยิ้มใดๆเลยนะ มาเดี๋ยวผมพาแกะยางด้านนี้แล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกระจก เดิมโตโยต้านะคุณผู้ชมนะ กระจกไม่เคยเปลี่ยน มาเดี๋ยวแกะให้ดูนะ แกะยางให้ดูแล้วก็ ไอ้นี่เลย แกะยางให้ดูแล้วเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังคันนี้ไม่ต้องห่วง โอ้โหยางแน่นมากนะอ่ะ สปอตเม็ดอาร์คเรียงครบๆทุกเม็ดแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสปอตเม็ดอาร์คเรียงแบบนี้ก็ โครงสร้างตัวรถดีนะฮะโครงสร้างตัวรถนี่คือ ถือว่าเดิมจากโรงงานนะ เรียงเม็ดครบทุกเม็ดแบบนี้เลย นะ เรา มีการตรวจความปลอดภัยนะ ความมาตรฐานนะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลย เรื่องความมาตรฐานเนี่ย จะบอกว่าจัดซื้อเราก่อนซื้อเข้ามาใช่ไหมมีการตรวจแล้วรอบนึงผมแจ้งไปแล้วใช่ไหมแต่ว่า ผมสมมุติลูกค้าจองเนี่ยผมก็มาเดินตรวจอีกรอบนึงนะผมก็มาเดินตรวจอีกรอบนึงเสร็จปุ๊บ พอผมตรวจเสร็จแล้วผมมันก็มีบริษัทนะ ผมก็ต้องให้บริษัทตรวจรถเข้ามาตรวจอีกนะ ตรวจกว่า 215 จุดนะคุณผู้ชมบริษัทชิคนะ ตรวจกว่า 215 จุดเพื่อที่จะ เป็นออกเป็นใบ cer ให้ลูกค้าดูนะ ว่ารถเราผ่านมาตรฐาน ก็คือมันจะขึ้นเลยว่ารถคันนี้ 5 ดาวนะ มันจะบอกเลยว่าตรวจตรงนู้นตรงนี้ไปบ้าง แล้วตรงนี้ผลตรวจออกมาแต่ละจุดเป็นแบบไหนนะ คือผลตรวจออกมาแยกเป็นจุดๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าแบบอ๋อ215 จุดนี้เยี่ยมอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคุณผู้ชม มันจะขึ้นเป็นจุดๆเลย จุดนี้เป็นแบบนี้ จุดนี้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคุณ คือขึ้นมาแบบละเอียดเลยนะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วง อ่ะ อันนี้เดิมๆโรงงานนะคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยการขันการไขรอยขยับใดๆเลยนะฮะ หัวน็อต ทั้ง 4 ตัวเลยนะฮะ ใครที่สนใจนะคุณผู้ชมนะใครที่สนใจติดต่อตามมาได้เลยนะฮะเบอร์โทรด้านล่างนี้ 0623947748 นะมาเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังดีกว่านะครับ อ่ะ สตาร์ทให้ฟังกันเลย อันนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะ ตัวนี้ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ท อ้าวชึ่งเดียวติดเลย นะฮะอ่ะ คันนี้ ไมล์แค่30,000เท่านั้นเองคุณผู้ชมนะ ไมล์แค่30,000เท่านั้นเอง จอกลาง touch screen มีมาให้แล้วนะครับนะ จอกลาง touch screen มีมาแล้วมีบลูทูธนะ โทรศัพท์อะไรมีหมดนะคุณผู้ชมนะฟังก์ชันเขามีมาอยู่แล้วนะครับ อ่ะแอร์เป็นแบบ manual นะคุณผู้ชม เกียร์ก็เป็นแบบ manual เหมือนกันนะเกียร์เป็นแบบ manual 5 speed 6 speed ขออภัย นะฮะ เบรกมือเป็นแบบก้านยกนะคุณผู้ชมโดยรวมๆแล้วฟังก์ชันใช้งานได้พอดีนะคุณผู้ชมไม่ได้แบบว่าหวือหวาเกินไปแล้วก็ไม่น้อยอ่ะคุณผู้ชมนะใช้งานง่ายนะเรื่องความสะดวกสบายอาจจะไม่เยอะมากนะคุณผู้ชมแต่ว่า เรื่องความปลอดภัยนี่มีสูงแน่นอนนะคุณผู้ชม เนี่ยเขา maintenance ตลอดนะคุณผู้ชมเปลี่ยนถ่ายของเหลวอะไรอย่างเงี้ย เจ้าของเก่าดูแลดีมากคันนี้นะคุณผู้ชมไม่มีร่องแบบคือเราไม่ต้องเก็บงานอีกเยอะนะบางคัน turn เข้ามาหรือว่ารับมาขายเข้ามาอย่างเงี้ยเรารับเข้ามาปุ๊บเราต้องมาดูแลมาเก็บงานอีกเยอะเลยนะแต่คันนี้แทบไม่ได้เก็บงานอะไรเลยคงความเดิมไว้แบบ 100% เลยคุณผู้ชม ดูฝ้าหลังคา เห็นไหมไม่มีร่องรอยยันรอยเจิมใดๆเลยไม่มีรอยขีดข่วนรอยซีดนะคุณผู้ชม นะน้ำกระเด็นใส่อะไรเงี้ยไม่มีเลย นะไม่มีราไม่มีอะไรเลยสวยมากๆนะสวยมากๆเลยคันนี้ มาเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องดีกว่านะภายในก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกัน อ่ะ คุณผู้ชมดู สันเหลี่ยมตัวตรงหลังคาก่อนนะว่ามันไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆเลยเรียกว่า คงความเดิมไว้แบบดีมากๆเลยนะครับนะ ดูแลดีมากๆรักษาดีมากๆโอ้โห ห้องเครื่องคุณผู้ชม นี่ยังไม่ได้เก็บงานนะเนี่ย ยังไม่ได้ล้างนะคุณผู้ชมห้องเครื่องเนี่ยอาจจะมีฝุ่นมีอะไรหน่อยนะฮะเนี่ย อาจจะมีฝุ่นอยู่นะคุณผู้ชมนะรถยังไม่ได้ล้างนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเลยนะเราส่งเก็บงานและล้างให้คุณผู้ชมด้วยนะครับนะอ่ะ ให้ดูเสา ให้ดูแบบว่าน็อตฝากระโปรงคุณผู้ชมไม่มีร่องรอยการขันการไขรอยขยับใดๆเลยนะเรียกว่าดีมากๆนะตอกปั๊มเดิมโตโยต้ายังอยู่นะคุณผู้ชม ก็เรียกว่าเดิมๆ 100% เลยนะรูระบายอากาศเนี่ยรูกลมคมสวยแบบนี้เลยทุกรูนะคุณผู้ชมนะรูระบายอากาศรูกลมคมสวยทุกรูนะ ผมขอให้ฟังเลยนะข้างในสีด้านเนี่ยที่ผมบอกเลยเดิมๆข้างในจะเป็นสีด้านข้างนอกจะเป็นสีเงาเนาะอ่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้อีก นะฮะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการขันการไขรอยขยับใดๆเลยคุณผู้ชม นะฮะ ให้ดูโครงสร้างตัวรถด้านข้างนะคุณผู้ชมนะแก้มด้านข้างไม่มีการแก้ไขใดๆนะคุณผู้ชม เรียกว่าอยู่เดิมๆนะ ไฟหน้าเดิมนะ โคอิโตะ นะครับ หัวน็อตไม่มีการขันการไขรอยขยับ สักตัวเลยนะคุณผู้ชมนะด้านในนี้ก็เช่นกันนะ เนี่ยด้านในนี้ก็เช่นกัน ไม่มีร่องรอยการขันการไขรอยขยับนะครับนะดูตัวเครื่องคุณผู้ชมให้ดู นะฮะไม่มีร่องรอยเยิ้มนะ เครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะแห้งสนิทมากนะ ยังไม่ได้ล้างนะคุณผู้ชม แต่ว่าเครื่องแห้งสนิทแบบนี้เลยนะฮะไม่มีร่องรอยของเหลวรั่วซึมไหลเยิ้มออกมาเลยนะครับนะ ให้ดูตัวท่อนะคุณผู้ชมนะท่อยังงอแบบนี้เลย นะ ใช้งานน้อยมากๆคันนี้ใช้งานน้อยมากๆจริงๆนะ แนะนำเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับนะ ใครที่สนใจคันนี้ Toyota Revo 2.4 Entry นะครับ ตัว Z Edition นะ ใครที่สนใจกับไมล์แค่ 30,000นะ ไมล์แค่ 30,000 เฉลี่ยวิ่งต่อวันวันละ 40 โลนั่นเองนะ วิ่งงานน้อยมากๆ วิ่งใช้งานน้อยมากๆนะ ใครที่สนใจติดต่อต้ามาได้เลยคุณผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างนี้ 062-394-7748 แอดไลน์ขึ้นนะครับเบอร์นี้นะคุณผู้ชมนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ แล้วก็ไม่สะดวกมาดูรถ แต่ว่าสะดวกมารับรถเลยนะ ได้คุณผู้ชมเรามีไฟแนนซ์จัดให้ถึงที่เลยคุณผู้ชมเราก็เลือกรับได้เลยว่าจะรับที่ไหน นะ หรือว่าใครที่ยังดูยังไม่พออีกนะ ขอต้าวิดีโอคอลให้ดูหน่อยได้ไหมได้ครับวิดีโอคอลได้นะคุณผู้ชมนะที่อยากดูตรงเนี้ยอยากดูตรงนี้นะวิดีโอคอลเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ได้เลยครับบอกได้เลยนะคุณผู้ชมนะ ผมตามใจลูกค้าอยู่แล้วนะครับ บริการดีเต็มที่อยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะ ติดต่อด้านล่างนี้เลย ยังไงผม ขอฝากช่องไว้หน่อยนะคุณผู้ชมฝากติดตามฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะ ช่องต้ารถกระบะคัดเกรดนะคุณผู้ชมคัดเกรด A นะรถเราเกรด A จริงคุณผู้ชมเห็นไหมแต่ละคันเนี่ย สภาพสวยๆทุกคันนะคุณผู้ชม เรามีฝ่ายจัดซื้อคัดรถเข้านะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเรารับซื้อมั่วซั่วนะ อ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคุณผู้ชมฝากติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ